ยายนะครับที่มาที่ไปของโบราณนี่ทำไม
สแตมป์นี้ครับก็จะมีตั้งแต่ยุคของ
ร้อยปีกี่พันปี
รัชกาลที่ห้าลงมาครับถึงรัชกาลที่แปดครับสำหรับแผ่นนี้ครับ
นะฮะ
อืม
นี่ของยุครัชกาลที่ห้าถึงรัชกาลที่แปดเลย
อ๋อครับ
ก็เป็นสแตมป์รุ่นแรกๆของพระองค์ท่านนะครับ ครับ
อืม
ครับ
อ๋อครับ
ครับในส่วนนี้ก็เป็นแบงค์ แบงค์เก่าๆครับ นี่แบงค์เก่าๆของต่างประเทศบ้างนะครับ นี่แถวอันนี้แถวโซนเอเชียเรา นะครับแต่ใน
อ๋อ
อืม
นี้อันนี้โซน อ่ามีจีนมีอเมริกา
ครับ
นะครับ นะครับ ที่ในตู้ในตู้เราไม่ได้โชว์หมดนะครับเพราะว่าอยู่อยู่ในตู้ล่าง
อืม
นะครับ
อ่ะ
สแตมป์เขาจะสแตมป์ผมเยอะมาก
นะฮะ
อือหือเก็บทุกรุ่นเลยนะเนี่ยสแตมป์
ครับ นี่ นี่สแตมป์ผม เดี๋ยวให้ดูครับ ครับผมมีหลาย หลายพันดวงครับ
อืม
อืม
นะครับอันนี้ในประเทศ นะครับ
ต่างประเทศก็มี
เยอะมากครับ
อ๋อ
นี่สแตมป์ในวาระของพระองค์ท่านครับ
ครับ
นี่ดวงละร้อยนะครับเนี่ยไอ้นี่นี่ดวงละเก้าเก้าเก้าบาทอันนี้เก้าบาท
อ๋อเหรอ
เก้าบาท
เก้าบาทอันนี้
ต่อดวง
ครับเก้าบาทต่อดวง นะครับอันนี้ต่างนี่ยังในประเทศอยู่ นะครับ นี่ก็ยังในประเทศ นะครับ ครับ
อือหือโอ้โห
เนี่ยครับนี่ต่างประเทศแล้วครับ นี่ต่างประเทศแล้ว
อืม
ครับนี่ต่างประเทศแล้ว
หลากหลาย
ครับ
โอ้นี่
เป็น ของที่สวยมาสวยงามครับ
นี่เขาถ้าเขาเรียกการ ประกวดสแตมป์สะสมรุ่นเก่าๆนี่โอ้โหมูลค่ามหาศาลเลยนะ
อืม
ครับ นี่ก็สแตมป์ครับ เยอะมากครับมีทุกมีมีทุกหน้าครับ
อือหือ โอ้โห
อืม
มีทุกหน้าครับ
โอ้โห ที่สะสมกี่ปีแล้วเนี่ย
ห้าสิบกว่าปีครับ
ห้าสิบกว่าปีสะสมสแตมป์
โอ้โห
อืม
ครับ อันนี้ญาติผมที่สงขลาท่านเสีย ก็ให้ผมมาสะสมต่อ
อ๋ออืม
ครับอันเนี้ย เนี่ย ในต่างประเทศนะ
อืม
อืม
นี่ต่างประเทศหมดเลย นี่ครับ อันนี้ฟ้าชาย
โอเคเดี๋ยว
อืม
อ่าอันนี้ก็ราชวงศ์
อืม
นะครับ อันนี้ก็ดวงดวงละร้อยครับ เนี่ยสแตมป์ทองดวงละร้อยเนี่ย
ไม่น่าจะมี
ไม่ปัจจุบันคนสะสมกันเยอะครับ คนสะสมเยอะมากครับอันนี้ดวงอันนี้ก็ดวงละร้อยนี่ก็ดวงละร้อย
อ่า
ที่ที่ซื้อตอนออกนะครับ
อืม
ที่ซื้อตอนออกท่าน
พระราชินีในหลวงพระราชินีนะฮะ
ครับ ครับอันนี้ในหลวง ผนวด
โอ้โหตอนผนวดก็มี
ครับ ครับอันนี้ก็ ตอน พระราชกรณียกิจท่าน
อืม
อันนี้ก็ส่งเครื่องเต็มยศครับนี่ก็ดวงดวงละร้อยครับ
อ่า
นี่ก็ดวงละร้อยอ่าครับพี่ ครับอันนี้สมเด็จอันนี้ของสมเด็จแม่ครับ
อืม
อันนี้เครื่องเครื่อง เครื่องของที่พระเจ้าอยู่หัวท่านใช้ครับ
อืม
ครับ อันนี้ตอนที่ท่านออกพบ ประชาชนครับ
อืม
อันนี้กีฬาซีเกมครับ
กีฬาซีเกม
เอเชียนเกมเอเชียนเกมครับ
อืม
เอเชียนเกม นะครับอันนี้ก็เป็นสแตมป์ที่ระลึกเช่นกัน นะครับอันนี้วาระต่างๆนะครับวาระต่างๆนะครับวาระต่าง
อืม
อืมเอานี้ดวงใหญ่เลยนะ
ๆนะครับ ครับใช่ครับ วาระต่างๆครับ
อืม
วาระต่างๆนี่ครับวาระต่างๆวาระต่างๆนี่ครับ นี่วาระต่างๆงาน
อันนี้ก็เป็นงาน
ทองเหลืองทองแดงนะครับแล้วก็งานตะเกียงต่างๆนะครับ มีทั้งตะเกียงเตาฟูดนะครับเตาฟูด นะครับนี่ตะเกียงถือครับกันร้อน นะครับเอาไปแฝนก็ได้เอาไปเสียบไว้
อืม
อืม
ข้างข้างฝาก็ได้ครับ นะครับอันนี้คล้ายๆโกดโกดโกดใส่กระดูกครับ
ครับ
อืม
ครับ ครับงานก็นี่ที่ที่เติมน้ำมันตะเกียงครับ นะครับที่เติมน้ำมันตะเกียง
อืม
นะครับเขาก็ตั้งเขาก็จะกินกินเหรียญเขากด
อืมอืม
นะครับอันนี้เป็นศิลปะที่เก่งคนคิดเก่งมาก
อืม อ๋อออมสินอะไรก็
เป็นเหล็กหล่อครับครับ เป็นเหล็กหล่อ
อ่า
อืม
ครับ อันนี้วัดดอนหอมครับ ครับ
เรียกอะไรนะตาปั๊มอ๋อ
ตาปั๊มครับเป็นเป็นตะกั่วครับเป็นตะกั่ว
อืม
ครับของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
อ๋อรุ่นแรกเลยไหมเนี่ย
นะครับ รุ่นแรกเลยครับ
อ๋อ
ที่ที่นั่นเลยครับแต่ตกถึงผมผมไม่ใช่คนโลภครับเราไม่ไปทำปลอมครับ
อื
นะครับ
ม
เราไม่เคยไปคิดอย่างนั้นเราคิดว่านี่เป็นงานที่แบบศิลปะที่
อืม
ตกถึงเราเนี่ย
ครับ
อืม
ถือว่าเรามีบุญมากครับ
แล้วตกมาได้ยังไงอะเนี่ย
ครับ
ครับใช่ตกถึงเราถือว่ามีบุญมากแล้ว
อืมอืม
ครับ อันนี้เป็นกระบี่อาผม อาผมเป็นนักเรียนนักเรียนในร้อยจปร
อืม
นะครับ
อืม
รุ่นห้าครับ
อ๋อ
ครับ
ร้อยร้อย
นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกขันลงหินต่างๆครับ ขันขันลงหินต่างๆส่วนนี้เป็นงานงานนาฬิกาสะสมกับไฟแช็ก
ครับ
นะครับนาฬิกาโบราณครับ พวกขอบหน้าพวก พวกงานเก่าๆครับ ครับ อันนี้ก็เป็นพวก ขันลงหินเงินมั่งอะไรมั่ง
อืม
เช่นหมากมั่งครับ
อันนี้ก็
อืม
เป็นพวกรูปภาพของวัดไร่ขิงครับ
อืม
ของหลวงพ่อวัดไร่ขิง
อืม
ครับ
ไกลตัดผม
ครับ ครับเขาก็จะใช้อย่างเงี้ยครับ เนี่ย
อ่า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 
มีดผมครับ เนี่ยครับมีดผม ครับ
อ่า
ครับมีดผม
อืม
นะครับปัจจุบันก็กลายมาเป็นกรรไกรแบบนี้นะครับแล้วก็มีมีดโกน
อืม ครับ
มี
แบตเตอเลี่ยนมือ
ครับมีหวีไม้
อ่า อ่าอ่า
มีหวีเสนียด คราวนี้ก็เรียกหวีเสนียดครับสมัยก่อนจะใช้พวกสางพวกเหาพวก
อืม
อ่าใช่
พวกเหาของคนนะครับ
พวกเข้า
อ่าโอเค
ครับ ครับก็มีกรรไกรมือครับเนี่ย นี่กรรไกรมือ
ไอ้ไอ้นี่เราก็ยังทันนะเนี่ย
นี่กรรไกรมือครับ
นะ
อืม
อืมใช่
ครับกรรไกรมือ
พี่พรทันใช่ป่ะ
ทันแบตเตอเลี่ยนไถ่มือ
ครับ ครับส่วนด้านด้านล่างนั้นเป็นงานสังกะสีครับ
อ่ะงานสังกะสี
ครับงานสังกะสี
แล้วก็เป็นรูปรถ
ครับ ครับ
โบราณ
แค่เนี้ยอลูมิเนียมเหลืออยู่ฮะไม่มี
ครับ โอ
อืม
กระดาษแบบนี้ฮะ
ใช่
้
ครับ อันนี้ก็พวกพวกพวกสร้อยเงินพวกไอ้
อ่ะเดี๋ยวดูด้านบน
ประคำงาช้าง
อืม
นะครับไม่ว่าตะเกียงเจ้าพายุก็มีหลายแบบหลายรุ่น
ครับ ครับ
นะ อ๋อ
ไอ้สมัยก่อน
ให้ซอง
ครับ สมัย
ไว้ใส่อะไรครับ
ใส่พวกกระเทียมพวกอะไรเนี่ยครับของดองสมัยก่อนครับ
อ๋อ เหมือนเหมือนกับให้ให้ตู้อะไรตัวนั้นนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ นี่ก็เป็น ซิงเกอร์รุ่นแรกๆครับ เราจะเห็นว่าเก๊ะเก๊ะของของของไอ้ จักรเนี่ย จะมี
อืม
น้อยครับสมัยนี้
ครับ
ใช่
อันนี้มีถึงสามอันครับ
อันนี้จับโอ้เก๊ะ
จะมีถึงสามอัน
สามเก๊ะเลย
แล้วขาเขาเนี่ยครับจะเป็นลายลวดลายที่สวยงามมาก
อืมใช่ครับ
ขาขาเขาเป็นลวดลายที่สวยงาม
อืม
อืมอืมอืม
มากครับอันนี้ก็ร้อยกว่าปีครับ
นี่โบราณโบราณ
โอ้โ
ครับ
แท้
ห
ครับ
เครื่องจักรเย็บผ้าร้อยกว่าปี
ครับแล้วก็นี่นี่ก็มาเป็นถ้วยพวกของอาผมซึ่งเป็นนักวิ่งสมัยก่อนครับ
อืม
ในกีฬาเซียฟเกม
อ่า อืม
ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
อาผมได้ที่หนึ่งครับอาผมเป็นนักกีฬาทีมชาติด้วย นะครับ
อืม
ก็เป็นรางวัลของอาอาผมที่ยังตกถึงผมครับ
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเกจิต่างๆครับ ครับภาพเกจิที่ดังๆของนครปฐมเรา นะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นของนครปฐมเนี่ยตาปั๊มที่ที่เมื่อกี้ที่ผมโชว์นะครับก็คือตาปั๊มพิมพ์นี้ครับ
อ๋อแบบ
อืม
นะครับ
เป็นผ้ายันเออผ้ายันอ๋อตาปั๊มผ้ายัน
เป็นพยัญครับพยัญพระพระชันชัยธงนะครับ ครับของหลวงพ่อเงินท่าน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นมีดต่างๆนะครับอันนี้รูปหลวงพ่อเต๋
อืม
นะครับพยัญหลวงพ่อเต๋ท่าน
ผ้ายันหลวงพ่อเต๋
ครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน โอเคสว่างขึ้น
อ๋อ
อืม
ครับ นะครับอันนี้ก็มีดต่างๆผม นะครับ
อ่ะดูมีด
ครับอันนี้ยันพยันหลวงปู่หลิว
อ๋อยันหลวงปู่หลิว
ครับ
โอ้โห
ครับอันนี้ก็เป็นงานพวกงานทองเหลืองงานอะไรครับ
อืม
ตลับพวกอะไรเงี้ยครับ อันนี้เครื่องรางครับ เครื่องรางต่างๆอันนี้ก็เป็นงานพวกเครื่องเสียงวิทยุ
อืม เอ่อวิทยุรุ่นเก่า
ครับ ครับจานเสียงพวกอะไรเงี้ยครับ
เอ่อ
ครับ
แล้วก็มีจานแผ่นเสียงด้วยนะฮะท่านผู้ชมเนี่ย
ครับมีมีมีครับ
องค์นี้
อันนี้เป็นเป็นงานหล่อปูนครับงานหล่อปูน ครับงานหล่อก็ หน้าแบบ ครับ อันนี้ก็เป็นพระ พระยุค
ไม้
ครับ
อยุธยาเอาเป็นไม้เป็นไม้ไหม
ครับพระไม้ครับเป็นไม้ครับเป็นไม้แกะครับ
อ๋อ
ครับท่านผู้ชมถือว่าได้เป็นบุญตานะครับก็
ครับสวัสดี ครับ อันนี้เป็นพระยุครัตนโกสินทร์ครับทรงเครื่อง
ช่องของ พี่กิติชัย
ครับ
นะครับก็
อืม
ให้ทีมข่าวมาถ่ายทำ
ครับ อันนี้เป็นพระเอ่อ
ของโบราณ
พระสำริดผลครับ
ครับสมัย
พระแก้บน
ชั่วลูกชั่วหลานเลยก็ว่าได้ร้อยกว่าปีสอง
อ๋อ
พระแก้บนที่เราจะพอสำริดผลพอสำริดแล้วก็เราก็ไปแก้บนกัน
ร้อยกว่าปี มีหมดนะครับเพราะว่าไหไม่ว่า
อืม
ครับ
เหรียญไม่ว่าธนบัตร
อันนี้ก็เป็น
นะครับรัชกาลที่ห้านะครับรัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่แปดที่เก้า
อ่าหลวงพ่อโสธร นะครับอันนี้พระบูชาอู่ทองครับ
นะครับนี่ยังไม่หมดนะท่านผู้ชมยังไม่หมดนะเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ไลฟ์สดอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะมี
ครับ อันนี้หลวงพ่อเงินพระบ้านแม่ยายผม
ที่ฟ้า นะครับทีมงานนักข่าวช่องแปดที่มาถ่ายทำนะครับเดี๋ยวยังไงจะก็จะชมนะครับว่า
อันนี้หลวงปู่แพ้ว ครับ
เยอะนะฮะ
อันนี้พระที่ผมผมสร้างสร้างตอนตอนทำซุ้มประตูวัดครับ
อืม
นะครับที่ผมสร้างไว้
อืม
ครับ
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็เป็นนี่เป็นพิมพ์ห้านิ้วองค์นี้เป็นพิมพ์เก้านิ้วครับ
อ๋อนี่เขามีรูปปั้นหลวงปู่แพ้ว
อืม
ครับ อันนี้ก็เป็นรูปเคารพต่างๆครับที่ของเกจิ
อืม
ที่ดังๆนะครับซึ่งเราก็เป็นพี่สายพูดนะครับ
ตีถ้าพี่พี่ตีจะซื้อซื้อได้ใบเท่าไหร่เนี่ย
หลวงปู่อะไรนะ
หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ
ปู่เอี่ยมวัดหนัง
ครับ
โอ้โหนะมันเป็น
อ๋อ
เนี่ย
ร้อยปีอะนะ
ไม่รู้ครับแต่ผมซื้อมาแปดร้อยเนี่ยพี่เป็นพี่กล้าซื้อไหม
อ๋อ
โอ้ยไม่กล้าซื้อหรอกสมัยนั้นโอ้โห
โอ้ย
อืม
โอ้โห
แพงเนาะแปดร้อยอ่ะ
ฮะ
อืม
ผมซื้อแปดร้อย นี่นี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำครับเป็น
อืม
เป็นเทวดา นะครับแล้วก็นั่น
อืมหลวงพ่อฤาษีลิงลิงดำ
เออสีลิงด
นั่น นั่นเป็นสาริกาครับ
ครับ
เออ
ครับ นี่ก็เป็นงานงาช้าง ครับงานงาช้างนี่งาช้างนะครับ งานจีนครับงานงาช้าง
อืม
พี่ นะ
ตลับ
อ๋อ
ดูร้อยปีมาก
ขี้ผึ้งต่าง
อืม
ครับ
ใช่ใช่
ๆนะครับ
ำใช่สมัยก่อนนะ
สมัยก่อนนี้ใช้ตลับ
นะครับ
ตลับขี้ผึ้ง
อันนี้ไฟแช็ก ไฟแช็กโบราณ ครับ
<laughs>
อ๋อ
นะครับ แล้วนี่
อะไรนะ
อันนี้ไฟแช็กโบราณครับอันนี้นกหวีดโบราณครับของตำรวจใช้เนี่ยนกหวีดโบราณที่ตำรวจใช้
ไฟแช็ก
นกหวีดนะ
นกหวีด
ครับ
เออ
ครับ
อ่า
อ่ะดูชมต่อ
ครับ อันนี้เป็นงาน อ่าศิลปะที่สะสม
อืม
สะสมเป็นแบบว่าเป็นพระตลับอันนี้พระที่ไปเช่ามาจากตามงานทำบุญมั่งอะไร
อ๋อ
มีเตา
บ้างเขาให้มา
ครับ
เตา
บ้าง
อืม
ครับ นะครับ
เตาแก๊ส
ครับอันนี้ก็เป็นตะเกียงน้ำมันก๊าซพวกนะ
เกียงเออตะเกียง
ครับแต่มีตะเกียงน้ำมันก๊าซแล้วก็กระทะทองเหลืองครับก็มีหลายรุ่นครับเป็นหลวงปู่ต๊อกมั่ง
อันนี้รุ่นแรก
หลวงปู่หลวงปู่ขำมั่ง นะครับ
โอ้โห
เจ้าวาดแล้วก็เจ้าวาดในปัจจุบัน อะไรเงี้ยหลายองค์ครับ
อืมอายุกี่ปีครับนี่
อืม
โอ้ก็ประมาณนะ เจ็ดสิบปีน่าจะถึงครับ ครับผมอันนี้
อืม
นะครับ
อืม
โอ้นี่หีบหีบหีบโบราณแท้ๆอันนี้หีบสมบัติเนี่ยโบราณนะ
อันนี้เห็น
ครับ
อืม
นี่หีบสมบัติจริงๆครับ
อืม อ
อันืนี้คือหีบสมบัติจริงๆครับ
ม โอ
บ้านผมเนี่ย
โอ้โ
้นี่
ที่
ห
พระเครื่อง
ที่มีมูลค่าอยู่ที่นี่ครับ
โอ้หีบรุ่นเก่าอืม
อ๋อที่มีมูลค่าอยู่ในหีบนี้เอง
ครับ
ตู้เซฟสมัยเก่า
มูลค่า
คือมันมันใช้เวลาครับ
ครับ
ตีตีมูลค่าไม่ได้นะมั้งในหีบเนี่ยใช่ปะ
เวลา
โอ้
ไม่รู้ไม่รู้เงินครับ
โอ้โห
เออตีไม่ได้เลยนะเนี่ย
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับเพราะว่า พี่คงคงดูจากจากของ
โอ้โห
กันได้ครับ
รุ่นเก่ามาก
อันนี้รุ่นเก่าใช่ไหมฮะ
อันนี้เป็นพระกุครับพระกุเป็นเนื้อชินพวก
อ๋อว่าก็
อันนี้เนื้อชินใช่ไหมเนื้อผงใช่ไหมฮะ
ครับเนื้อเนื้อเนื้อชินครับ เป็นเนื้อชินเขาเรียกเนื้อชิน
อืม
เหรอ
ก็คือมีตะกั่วผสมมีมีเงินผสมอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ
เก่าแท้ๆเลยอะ
ครับผม
อ่ะพาเธอไป
นี่ครับ นี่ก็พระสายสมเด็จ
บอลเห็นไหมฮะ อื
ครับ
ม
อันนี้ก็เป็นพระงานหล่อครับ
อืม
โอ้
อืม
อืม
ครับ
อือหือเป็น
เยอะมากครับผมผม
เยอะมากเลยเยอะมาก
อืม
เยอะมากครับมันมัน
เอาขึ้นนี้ยังไม่ได้ครึ่งเลยนะ
นะครับนี่เยอะมากครับ
อ่ะโอเค
ครับ
อืม
เยอะมากครับ
อ่ะนะฮะ
แบงค์ร้อยโลนสะสม
แบงค์ร้อยแบงค์ร้อย โอ้โหสุดยอด
ยังมีเอ่อองค์
นะ